ครูรุ่ง Easylife ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะ มาดูแบบความง่ายๆ สบายๆนะคะ ตามช่องของครูรุ่งเลยนะ วันนี้พามาดูมะม่วงน้ำดอกไม้ที่เราเก็บแล้วก็นะคะ ขายมะม่วงเป็น มะม่วงข้าวเหนียวมูนนะคะ นี่มาดูลูกของเขานะคะ เวลาเราเก็บนะ มะม่วงของเราจะลูกแบบนี้นะคะ มันก็เลยหวานเจี๊ยบเลย นี่ดู นี่คือลูกมะม่วงนะคะ เขาจะมีเหลืองๆที่ก้นมันเห็นไหม อันนี้เก็บนะคะ เหลืองๆที่ก้นเก็บ ส่วนใหญ่ที่นะคะ ร้านบางร้านที่เราเคยเห็นไหมว่าเวลาเขาเก็บมาขายแล้วเราเห็นเหลืองเหลืองสวยๆนะคะ แต่ว่าพอเอามากินแล้วมันเปรี้ยว เพราะว่าอะไร เพราะเขาเก็บมะม่วงอ่อนๆนะ นี่ดูของเราเหลืองเห็นไหม เก็บมะม่วงอ่อนๆ ยังไม่แก่มาก แล้วก็ไปบ่มแก๊สให้มันเหลือง แล้วมันเหลืองสวยมาก พอมันเหลืองสวยเสร็จแล้วเนี่ย เรามากินแล้วมันเปรี้ยวไง เพราะว่ามันไม่แก่ แต่ของเรานี่ดูนะคะ ถ้าเก็บเหลืองๆแบบนี้ทุกคนนะคะ ไม่มีทางที่จะเปรี้ยวเนาะ เอามาไม่ต้องบ่ม ไม่ต้องอะไรกับแก๊สเลยนะคะ ห่อกระดาษ 2 วัน 3 วันนะคะ ก็สามารถปลอกกินได้เลยนะคะ นี่เก็บนะคะ นี่ขนาด 3 ลูกโลนะทุกคนนะ เนี่ยถ้าเขาเหลืองแบบนี้นะ ถ้าเขาเหลืองแบบนี้ เราเก็บห่อกระดาษแล้วก็พอมันยังไม่เหลืองดีหรอก แค่ยังเขียวๆบ้างบางส่วนก็สามารถปอกกินได้ คือไม่เปรี้ยวเลยแน่นอนนะคะ นี่ เก็บ โอ้ย อันนี้ไม่มีใบเลยทุกคน นี่นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าใครซื้อแล้วมะม่วงมันเปรี้ยวนะ มันไม่ใช่ว่าพันธุ์มะม่วงมันเปรี้ยวนะ มันเป็นเพราะว่าเขาเก็บตอนอ่อนๆ แล้วก็มาบ่มให้มันเหลือง มันเหลืองน่ากินมาก ครูรุ่งเองเคยซื้อบ่อยมาก ซื้อมาแล้วบ่ม เอ้ย ซื้อมาแล้วเอามาปอกกินแล้วมันเปรี้ยวนะคะ มันเหลืองสวยแต่มันเปรี้ยว สวยแต่รูปจุบไม่หอม แต่ของครูรุ่งนี่ดู เห็นไหมเนี่ย เขาเหลืองแล้ว เขาเหลืองแล้วเก็บได้เลยนะคะ สองลูกเลยคู่กัน นี่ลูกนี้ก็เหลือง ลูกข้างบนก็เหลืองนะคะ ต้องปีนเก็บนะ ตรงนี้มือถือกล้องไปเก็บไปไม่ถึงนะคะ ลูกนึงก็เหลือง ดูเหลือง เขาเหลืองหมดแล้วเห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมะม่วงแบบนี้นะ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะคะ ยังไงก็หวาน นี่เห็นไหม ลูกนี้ก็หวาน ให้ดูก้นใกล้ๆ เนี่ยเห็นไหม เขาเหลืองหมดแล้ว เพราะฉะนั้นยังไงก็หวานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไอ้ลูกที่เขาบ่มแก๊ส เอาเดี๋ยวขยับนะ ถ้าเขาบ่มแก๊สอะ มันจะเปรี้ยว มันเหลืองก็จริง เพราะมันเหลือง แก๊สบ่มมัน มันก็เลยเหลืองนะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ประมาณนี้นะทุกคนนะ ให้ดูนะ ให้ดูมะม่วงน้ำดอกไม้ต้นเดียวทั้งบ้านที่มีอยู่นะคะ แต่ว่าได้หลายโลอยู่นะ นะจ๊ะ อ่ะ แค่นี้แล้วกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ